สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้มาในโหมดของศิลปินไทยกันบ้างนะครับอันนี้เป็นศิลปินที่อยู่ในสังกัดไทยเลยนะครับแต่ว่าชื่อเสียงตอนนี้รู้สึกว่าจะถูกพูดถึงในวงกว้างของฝั่งอินเตอร์นี่ครับน้องสาวท่านนี้ครับ MILLI เจ้าของเพลงสุดปัง ซึ่งแน่นอนเธอมาครั้งนี้พร้อมกับข่าวสุดปังจริงๆ ก่อนหน้านี้นี่เธอร่วมโปรเจกต์กับค่ายเพลงระดับโลกนะครับ 88 Rising นะครับกับเพลง The Weeknd นะครับเพลงนี้แหละถูกพูดถึงอย่างมาก แล้วก็มีผลงานดีๆ ออกมามากมายครับสำหรับของตัว MILLI เอง ล่าสุดเนี่ยทางค่ายของเขา YUPP ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้ MILLI กำลังจะเป็นศิลปินไทยที่สร้างชื่อเสียงอีกครั้ง เพราะเธอได้สร้างเซอร์ไพรส์ในการขึ้นเวทีใหญ่กับงาน Coachella ครับนี่คือศูนย์รวมของศิลปินระดับโลกนี่ฮะภาพโปรโมทครับเวทีนี้มีศิลปินดังมากมายนะเนี่ยเธอเนี่ยขึ้นภาพร่วมกับแจ็คสันหวังเลยฮะก่อนหน้านี้เองเขาก็เพิ่งกดติดตาม IG ของ MILLI ไป โอ้โห มันเป็นความรู้สึกที่สุดจริงๆนะสำหรับศิลปินไทยคนหนึ่งที่ก้าวหน้าได้ขนาดนี้ เราเห็นเธอตั้งแต่เวที The Rapper ฮะแล้ววันนี้เธอประสบความสำเร็จสูงสุดในฐานะศิลปินไทย ก็รอชมนะฮะสำหรับการถ่ายทอดสดไปทั่วโลก ก็มีแฟนเพลงเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจมากมายครับ บอกว่าโอ้โหสุดยอดมากเนี่ยทุกคนภูมิใจที่เธอเองเป็นศิลปิน คนไทยที่ไปพังงาดบนเวทีโลกแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆของศิลปินไทยเราเองนะ ตั้งแต่ลิซ่าเป็นต้นมาหลายๆ คนแบมแบมอย่างเนี้ยเพิ่งขึ้นโชว์ใน NBA รอบนี้มาถึงรอบของหญิงสาววัยแค่ 19 ปีเท่านั้น เนี่ยประสบความสำเร็จเร็วจริงๆ นี่ก็คือเรื่องราวที่อยากนำมาฝากกันในวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับกับคลิปหน้ากับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ